สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Gachaman Z แล้ว วันนี้ก็อยู่กับช่วงที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นคือช่วงรีบเปิดรีบไปนะครับผมก็เป็นช่วงที่ผมจะมาเปิดกาชาขิงทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ แล้วกาชาในวันนี้ของเราก็คือเจ้านี่เลย Yu-Gi-Oh ชุด Deck Build Pack Valiant Smasher นั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็น Deck Build Pack Deck แรกของประจำปีนี้เลยนะครับ เป็นมีธีมที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะมาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็แถมยังเป็นธีม Build Pack แรกที่ได้มีการเพิ่ม rate การ์ดใหม่อย่างอ่า Quarter Century Secret Rare เข้าไปในตัว Deck Build Pack ด้วยนะครับอ่าแถมยังเพิ่ม rate Secret เนี่ยถึง หก ใบเลยนะอืมกลายเป็น หก ใบแล้วจากปกติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น Secret สาม ใบเนาะก็คือเป็นเจ้า Ultra Rare ประจำชุดทั้ง สาม ตัวนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มีถึง หก ใบเลย แล้วก็มี rate พิเศษเพิ่มอีก สาม ใบด้วยนะครับอ่าแล้วก็มาลองดูกันนะครับว่ากล่องนี้เราจะเปิดได้หรือเปล่านะอืมแต่ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ก็ตัวกล่องเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็ชูด้วยธีมธีมหลักในวันนี้นะครับผมก็มีเจ้าธีมมีเจ้าธีม Memento นะครับผมเป็นธีมที่เน้นทำลาย monster บนสนามเราเนาะเพื่อที่เราจะได้ advantage ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าถมเพื่อนหรือว่าอัญเชิญอ่าหรือว่าอัญเชิญพิเศษ monster นะครับผมแล้วก็จบบอร์ดด้วยการที่ลง monster ตัวใหญ่พลังโจมตี ห้าพัน ลงมาเนาะอืมหรือว่าจะเป็น deck อ่า Pendulum ใหม่นะครับอย่างวอลโมนิก้านะครับผมที่เน้นในการ gain life point แล้วก็ลด life point ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้ advantage ต่างๆเนาะอืมก็สุดท้ายนะครับผมเป็น deck อ่าว่าที่ meta นะครับ <laughs> เออเพราะว่าเป็น deck ที่เก่งมากเลยก็คือเจ้า deck Centurion นะครับผมที่มีความสามารถในการเอาตัวเองไปเป็นกับดักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็โดดออกมาแล้วก็เน้น synchro ฝั่งข้ามด้วยนะ โอเคครับผมก็เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาดูตัวซองกันนะอ่าอันนี้คือตัวซองของเรานะครับผมพอมันเป็นสีเทาแล้วมันเล่นกับฟอยล์สวยมากเลยเนาะซองชุดนี้สวยๆโอเคครับผมก็จะเป็นชุดเล็กเนาะก็จะมีแค่ประมาณ สิบห้า ซองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอืมเราก็จะไปกันไวๆนะครับ ไปกันทีละห้าซองแล้วกันเนาะอ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยที่ ห้า ซองแรกนะครับ เปิดด้วยเจ้า reprint ของ deck เทนยีนะครับผมเป็น monster synchro เนาะถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รับการ reprint มาในชุดนี้นะ ต่อไปก็ผมเป็น Pendulum ของ deck วาโมนิก้านะครับอ่าถ้าเป็นตัวนี้ก็จะต้องอ่าจะวางเคาน์เตอร์ก็ต่อเมื่อเราเจ็บ life point นะครับเอ๊ะอ่าใช่ใช่ใช่ไปต่อไปครับเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะครับผมที่ใช้ cross cross ในการใช้งานก็คือสังเวย monster synchro บนสนามนะครับเอาไปเล่นกับ Centurion ได้นะ ไปต่อไปเป็นการกับดักของวาโมนิก้าครับ แล้วก็เป็น parallel ของ deck Memento ครับผม อ่าสวยนะ แล้วก็เออเจ้า deck Memento เนี่ยก็จะเป็นการนำ monster นะครับวานิลาตัวเก่าๆเนาะยุคเก่าๆมา ทำใหม่นะครับอืมมาดีไซน์ใหม่นะ แต่ว่าบอส monster เป็นการรวมร่างของ monster ทุกๆตัวรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น monster ใบใหม่นะ ต่อไปครับอ่าเป็นตัวเดิมเลยเป็นกรอบลินนะครับแล้วก็ Summon Piece ครับ เป็นตอมอนะครับผมเก่งมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าการที่หงายหน้าอยู่นะครับทั้งสองฝ่ายควบคุม monster ได้แค่เผ่าละใบนะ ก็ได้รับการ reprint มาอีกแล้วนะครับเป็นใบที่เก่งมากๆเลยนะใน meta ปัจจุบันนะครับ ไปต่อเลย เป็นการ์ดกับดักของ deck Centurion นะครับ เป็น holo ของ deck เทนยินะครับผมที่รีมานะ ไปต่อเลยยังไม่มีฟอยล์นะครับก็เป็นเจ้าเทนยิอีกแล้ว เป็นเวทฟิลครับผมของวาโมนิก้าครับ กับดักเคาน์เตอร์ เป็นการ์ดกับดักของ deck นางฟ้านะครับผมประเผามาเนาะ ก็ reprint มานะครับ อ่าแล้วก็เป็น ฟอยล์นะครับใบแรกนะครับผมเป็น เอส อาร์ ของ deck Centurion นะครับ โอ้เลกาเทียนะครับ Centurion เลกาเทียนะเป็น monster synchro สิบสองดาวนะครับผม ก็เป็นตัว synchro ของประจำทีมนี้ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองสักครู่นะครับ ชุบ อ่า สวยมากๆเลยนะ อาร์ตเท่มากๆเลย โอเคครับไปต่อเลยนะ แต่ว่า Forming ครับผมก็ได้รับการรีมาเหมือนกันนะ อันนี้กับดักของ Memento ครับ อันนี้เป็นเวทมนต์ฉับพลันของ Centurion ครับ อันนี้เป็นน้องแม่ชีนะครับเป็น hand trap อีกใบหนึ่งนะ ก็ได้รับการ reprint มาในชุดนี้เหมือนกันนะครับ ต่อเลย Centurion นะครับผมโอ้ตัวนี้เท่แฮะ เป็น monster แปดดาวนะครับ แล้ว Forming Sensor แล้วก็เป็นใบจั่วนะผมเห็นมอนถูกทำลายจั่วนะ ก็ไปสามารถไปเล่นกับเจ้า deck Memento ได้นะครับ แล้วก็เป็นฟอยล์นะครับผมเป็น monster link ของ deck วาโมนิก้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองเหมือนกันนะ อ่า art สวยเลยนะครับเนี่ยชุนเอติงเนี่ย เป็น monster link หนึ่งนะครับผมนำโจมตี สองพันห้าร้อย เลยนะ โอเคครับผมไปต่อเลย ต่อไปจะเป็นห้าซอง ชุดที่สองนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นห้าซองชุดที่สองนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยเจ้า synchro ของ Happy Lady นะครับอาสวยมากๆเลยนะ ก็เป็น promo เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ได้รับการ reprint มาใน Deck Build Pack นี้โอเค ไปต่อเลยเป็นวาโมนิก้านะครับผมน้องตัวสีดำนะ แล้วก็เป็นการ์ดกับดักของวาโมนิก้าเหมือนกัน โอ้ art สวยมากเลย เป็นนางฟ้าถือธงนะครับผมก็ได้รับการ reprint มานะครับ เป็นอ่า parallel ของเมเมนโตนะครับ เป็นเวชภัณฑ์ของเมเมนโตนะ จุ๊บ เป็นเจ้าหุ่นกระป๋องอีกแล้วนะ Summon Piece ครับ กับดักของเมเมนโต กับดักของเซนจูเรียนครับ แล้วก็เป็นเวท field ของ deck เซนจูเรียนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอ ใส่ซองสักครู่ เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับ Start Up Centurion นะ ใบนี้เก่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทำให้สามารถ synchro ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะ เก่งมากๆเลย โอเค ไปต่อเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นเวท field ของเมเมนโตนะ นี่เป็นการกับดักต่อเนื่องของเมเมนโตนะครับผมอ่าเป็นกับดักที่ทำให้ deck เมเมนโตมี negate นะ แล้วก็ art เนี่ยเท่มากๆเลยนะ ต่อเลยครับ เป็นกอบลินจัวอีกแล้ว แล้วก็ number สี่สิบเอ็ด ครับผม ระดับ parallel นะ ก็ได้รับการ reprint มาในชุดนี้แล้วนะครับ กับ อ่า rank สี่สามัญที่ หลายๆคนก็ใส่ในหลายๆ deck เลยนะครับ อืม ก็ reprint มาให้ใช้กันหาใช้กันได้อย่างง่ายดายขึ้นแล้วนะ ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นอ่าเมเมนโตครับผม เวชภัณฑ์เมเมนโตอีกแล้ว อ่ากับดักของเมเมนโตครับ เวชภัณฑ์เซนจูเรียนครับ แล้วก็เป็นฟอยล์ของ deck วาลโมนิก้านะครับอ่าเป็นมอนลิงอีกหนึ่งตัวนะ ขออนุญาตใส่ซองก่อนนะครับ ชุบ อ่าเป็นลิงก์หนึ่งตีสองพันห้าอีกแล้วนะครับ แล้วก็ art สวยอีกแล้วด้วยนะ art กับหัวอยู่เปล่าวะ อ่า ชุบ อ่า art สวยมากๆเลย ไปต่อเลยนะ เป็นเมเมนโต้ครับผมตัวหนึ่งดาวนะ ตัวเมสนะครับผมเป็น เจ้าน้องคีเมสนะครับผมที่มาเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ Terraforming ครับ อ่าเมเมนโต้คีเนียมเบิร์สครับ แล้วก็เป็นเซนจูเรียนครับ แล้วก็เป็นกับดัก reprint นะครับผม parallel นะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น ห้า ซองสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับ นี่คือ ห้า ซองสุดท้ายของบล็อกนี้แล้วนะ ก็เปิดด้วย number สี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็เป็นวาโมนิก้านะครับผม เป็นน้องสีขาวนะ ถ้าตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการ heal life ของเรานะครับ กับดักพื้นแยกแล้ว แล้วก็เป็นน้องแม่ชีนะ อ๋อ แล้วก็เป็นอ่ามอนเซนจูเรียนอีกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ซองสักครู่นะ เป็น monster ระดับ เป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ นะครับ เป็น monster card ด้วย ตัวนี้นี่ก็เก่งมากๆเลยนะครับ เป็น one card combo ประจำ deck นี้เลยนะ แล้วก็เป็นเผ่าไฟนะครับ สามารถใช้คบเพลิงของชุดนู้นนะครับ ในการ search มันขึ้นมาได้ด้วยนะ อืม แล้ว art ก็สวยมากๆด้วยนะ โอเคครับผมไปต่อเลย number สิบเอ็ด นะครับ เมดฟิลกับดักครับ อ่า ทริคคาวครับผมก็ reprint มาในชุดนี้นะ เพราะว่ามันมี condition ในการจ่าย life point เนาะ ต้องเรียกว่าเป็นเป็น condition ในการโดนยิง life point สินะ Cranium Burst ครับ น้องเมสอีกแล้ว โบนแบ็กครับ Cranium Burst อีกใบหนึ่ง กับลินจัว แล้วก็เป็นทิกคาว parallel ครับ ยังไม่มีฟอยนะ กรอโมนิก้าครับ Synchro Transmission ครับ ก็เป็นใบ reprint เหมือนกัน โลกาเอสครับ อ่า แล้วก็เป็นเวท ultra rare นะครับผมของวาโมนิก้านะครับ ขอใส่ซองสักครู่นะ โอเค การนี้น่าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเวท search นะครับผม แล้วก็เป็นทั้ง search แล้วก็จั่วในใบเดียวเลยนะครับ แล้ว art ก็สวยมากๆเลยด้วยนะ โอ้ โอเคครับผม นี่ยังไม่มี secret เลยจะออกไหมนะ เป็น Magic Planter นะครับผม ก็ด้วยความที่ Centurion เป็น monster ที่กลายตัวเองเป็นกับดักต่อเนื่องได้เนาะ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็เลย reprint ออกมาให้เล่นด้วยกันได้นะครับ Synchro Transmission ทิกคาวครับ แล้วก็ปิดด้วย Memento Horn Dragon นะครับ โอเค แต่ว่าผมยังมีเหลืออีก เก้า กล่องนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดแล้วก็สรุปให้เพื่อนๆดูทีเดียวเลยเนาะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดสักครู่เดียว โอเคครับผม แล้วผมก็ทำการเปิดครบ สิบ กล่องแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่า Deck Build Pack ชุดแรกของปีนี้นะครับ อ่า rate ที่ผมเปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งเลยนะครับ บางกล่องเนี่ยออกแค่ ห้า บางกล่องนี่ออกถึง เจ็ด เลยนะ บางกล่องมี secret บ้าง บางกล่องไม่ไม่มี secret บางกล่องก็ออก secret ถึง สอง ใบเลยนะครับ อืม เป็น rate ที่ค่อนข้างที่จะแปลกเลยทีเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม เปิดทั้ง สิบ กล่องแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเจ้า คิว เอส อี ให้เห็นเลยสักใบนะครับ อืม แล้วก็การ์ดระดับ Secret นะครับผมเป็นอ่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาหยิบพวกใบ common นะครับมาเป็นระดับ Secret เนาะอ่าอย่างเช่นเจ้า Centurion ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นน้องคนนี้เนาะแล้วก็เป็นเจ้าน้องเมสนะครับ แล้วก็ผมเห็นเพื่อนของผมนะครับที่เขาเปิดอีกวงนึงเนี่ยเขาก็ได้น้องดำมาอีกนะครับอืมแล้วก็ที่ผมได้ Secret มาเพื่อนก็จะเป็นเจ้าตัวพ่อของเมเมนโตตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเวทแบบนี้เนาะก็คือหกแบบก็คือน่าจะเป็นหกแบบที่กล่าวมาตะกี้นะครับอืมแล้วก็โดยส่วนตัวผมคิดว่า rate การ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ฟอยล์เยอะมากเลยนะ เปิดของผมเนี่ยสิบกล่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกือบครบแล้วนะครับ ขาดแค่อย่างละใบเองนะอ่าเท่ากับว่า Deck Build Pack ในปีนี้เนี่ยถ้ายังยึด rate ประมาณนี้อยู่นะครับ ก็คือหนึ่งกล่องออกห้าออกฟอยล์ ห้าถึงเจ็ด ใบเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่าการเปิด สิบ กล่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าลุ้นนะครับ แล้วก็เออการเปิดบล็อก Deck Build Pack เนี่ยมันดูสนุกกว่าปีที่แล้วเนาะอืมและนี่แหละครับคืออ่าของทั้งหมดของทั้งหมดของผมที่เปิดในรอบนี้เนาะก็ค่อนข้างครบนะครับ ไม่ต้องไปตามหาเยอะมากนะ ไม่ต้องเจ็บเยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ครบสามกันเยอะนะครับ ก็มีไปตามเก็บนิดๆหน่อยๆโอเคครับผมแล้วเพื่อนคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ว่าของ Deck Build Pack ในชุดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเก่งขนาดเก่งขนาดไหนหรือเพื่อนๆอยากจะเล่นธีมไหนกันก็มาเล่าให้ให้ฟังกันได้นะครับผมผมก็พร้อมที่จะรอคุยกับเพื่อนๆอยู่นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเปิดกันดูบ้างไหมครับผมว่า rate ในปีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะก็ก็หวังว่าอ่าการเปิดในครั้งนี้ของผมนะครับจะไปเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้เนาะอืมก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปเปิดซองกันอย่างสนุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่เกลือกันนะครับแล้วก็ถ้าโอกาสหน้ามีกาชาไหนน่าสนใจมาอีกนะครับผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย